ขอเสียงตบมือให้คุณเต๋อ ฉันทวิชช์ด้วยค่ะ
อย่าลืมนะครับ เข้าไปที่7-Eleven นะครับ แพ็ค6ซองราคา 30 บาท เหลือ 19 บาทเท่านั้นครับ พิเศษมากเฉพาะช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นนะครับ พิเศษจริงๆ
ถ้าอยากเป็นแก๊งเดียวกับผมนะครับ หรือว่าอยากได้เสื้อเท่ๆแบบนี้นะครับ ง่ายมากเลยครับ เข้าไปที่ Facebook ครับ แล้วพิมพ์ 1 2 3 refresh ครับ แค่นี้ก็เป็นแก๊งเดียวกันแล้ว